คันบ่ออกจากบ้านก็บ่เห็นด่านแดนไกล คันบ่ไปร่ำเรียน ก็บ่มีความรู้ ผญาสุภาษิตอีสานโบร่ำโบราณได้กล่าวไว้ การเดินทางก็เปรียบเสมือนกับการเรียนรู้ ที่ทำให้เราได้พบเจอสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้น นับว่าเป็นการเรียนรู้เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกับเช้าวันนี้ ผมออกเดินทาง จากชายแดนอำเภอขุนหาญ มุ่งหน้าไปที่ชายแดนอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษครับ แล้วก็มีปลายทางในการเดินทางในครั้งนี้ อยู่ที่ ปราสาทเขาพระวิหาร จังหวัดพระวิหาร ราชอาณาจักรกัมพูชา บรรยากาศการเดินทางบรรยากาศในการเรียนรู้จะเป็นอย่างไร ติดตามไปพร้อมๆกันครับ
ซึ่งในครั้งนี้ เราได้นัดรวมพลกันที่ศูนย์ประสานงานเพื่อความมั่นคงไทยกัมพูชา ประจำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ เชิงเขาพนมดงรัก ทางไปจุดผ่านแดนถาวรช่องสะงำที่อยู่ไม่ไกลเรา 1 กิโลเมตรเท่านั้น และมีคณาจารย์นิสิตจากมหาวิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตสุรินทร์ ไปเรียนรู้ในรายวิชาที่เปิดทำการเรียนการสอนในครั้งนี้ด้วย
คณะนิสิตและผู้ติดตามจากมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตสุรินทร์ในรายวิชาที่ลงทะเบียนเรียนก็เป็นวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ซึ่งเบื้องต้น นิสิต มีความประสงค์ที่จะมา ที่เขาพระวิหาร เบื้องต้นนิสิตที่มาก็ จะเก็บข้อมูลบนปราสาทพระวิหารเพื่อจะไปทำรายงานส่งมหาวิทยาลัยต่อไป
เมื่อคณะพร้อม ก็เดินทางยื่นทำหนังสือที่ด่าน และข้ามฝั่งที่ด่านช่องสะงำ เข้าสู่ดินแดนอารยธรรมขอม ตัวอำเภออันลองเวงจังหวัดอุดรมีชัย สหราชอาณาจักรกัมพูชา บนถนนทางหลวง 2648 แวะแลกเปลี่ยนสกุลเงินบาทเป็นสกุลเงินเรียวและดอลลาร์ เพื่อง่ายในการจับจ่ายในการเดินทางในครั้งนี้ ก่อนที่จะแวะ ที่ว่าการอำเภออันลองเวง เพราะทางคณะได้นัดหมายกับท่านรองนายอำเภออันลองเวงไว้ที่นี่ โดยท่าน ก็ให้เกียรติในการเดินทางร่วมเรียนรู้ของคณะในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน
แล้วก็ตอนนี้คณะก็ได้มาที่อำเภออาลองเบงนะครับ เอาของชำร่วยมามอบให้กับทาง ท่านรองนายอำเภอนะครับ
การขับรถที่เนี่ยเราขับกันเลนขวานะครับ พยายามเรารักษาความปลอดภัยถ้าเราไม่มั่นใจเราก็อย่าไปแซงอะไรเราพยายามอย่าให้เกิดอุบัติเหตุ เนาะบางทีเรา กัมพูชากับวัฒนธรรมกับคนไทย อาจจะแตกต่างกันการระมัดระวังเรื่องมอเตอร์ไซค์อย่างเงี้ย ที่แถวนี้เขาชอบขับแบบรถแบบ กวัดเฉวียงหน่อยแล้วก็ขับรถขึ้นมาในเลนหน่อยเพราะฉะนั้นเราระวังไม่มั่นใจบีบแตรเลยครับที่นี่การบีบแตรนี่ถือว่าเป็นการบอกกล่าวกันแต่ว่าฝั่งไทยการบีบแตรถือเป็นการด่ากัน มันจะไม่เหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นบีบแตรแป้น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 เลยเราไม่ต้องกลัวเราเอ้ยกลัวเขาจะว่าเราไม่ใช่ วัฒนธรรมมันต่างกันที่เขมรนี่เขาจะบีบแตรบอกกันเป็นห่วงนะอะไรความหมายของเขาอ่ะ
และมุ่งสู่เป้าหมายผ่านตัวตะเปียงปราสาทและมุ่งสู่จังหวัดพระวิหาร ใช้เวลาในการเดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวจากด่านช่องสงำ ถึงเชิงปราสาทเขาพระวิหารประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่ง ก่อนที่จะทำการซื้อตั๋วเข้าชมตัวปราสาทอีกคนละ10 ดอลลาร์ และค่าบริการเช่าเหมารถยนต์คันละ25 ดอลลาร์ ซึ่งสามารถนั่งได้ 7 คน แต่หากจะใช้บริการรถจักรยานยนต์ คันละ5 ดอลลาร์ต่อผู้โดยสาร 1 คน
วันนี้เราได้พระนำนักเรียนนักศึกษาพร้อมกับครูอาจารย์และก็พระสงฆ์นะครับมาด้วยกันทั้งหมด 21 คนนะครับก่อนอื่นนะครับณจุดนี้นะครับก็เป็นที่จำหน่ายตั๋วนะครับจำหน่ายตั๋วที่เราจะขึ้นไปที่ปราสาทเขาพระวิหารนะครับซึ่งทาง เป็นจุดที่รับนักท่องเที่ยวนะครับทั้งต่างชาติแล้วก็คนกัมพูชานะครับที่มาเที่ยวส่วนใหญ่ ที่ตรงนี้นะครับคนจะเยอะมากนะครับในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับเราก็ตอนนี้กำลังรอครับรอที่จะขึ้นรถไปนะครับ
เมื่อดำเนินการเรื่องค่าบริการเรียบร้อยก็ขึ้นรถมุ่งเข้าสู่ตัวปราสาทกันครับ
ជំរាបសួរអូន
បាទ
ខ្ញុំ
ចិត្តមានម៉ាក់
บาท
មួយពីរប៉ុន្តែនៅក្នុងមួយនៅក្រៅមួយ
ตรงนี้เราก็และคณะ นะครับก็กำลังจะขึ้นข้างบนปราสาทเขาพระวิหารนะครับตรงนี้ก็เป็นถนนนะครับที่สร้างขึ้น เป็นถนนคอนกรีตนะครับซึ่งมีความกว้าง8 เมตรนะครับ ซึ่งสร้างขึ้นเพื่อสร้างความสะดวกสบายนะครับให้กับนักท่องเที่ยวที่จะทำการขึ้นไปชมปราสาทเขาพระวิหารนะครับ
โอ้ขึ้นทางเดียวทางเดียวชัดมากเลย
เขาต้องวอกันนะ ห้ามลง
เห็นไหมครับวิทยุ
ใช่ได้ยินว่า
มีรถ
อันตราย
นี่เขาอำนวยความสะดวก สบายมาก
และด้วยคณะที่เดินทางมาด้วยคือคณะสงฆ์ จึงได้จอดแวะบนเขาระหว่างทางขึ้นเพื่อทำภัตกิจเพล เมื่อกี้เราซื้อตั๋วจากด้านล่างนะครับ แล้วก็ขึ้นรถมากับรถโดยสารของที่นี่นะครับ แล้วก็มาจอดระหว่างทางที่เป็นตีนเขา จะขึ้นเขาพระวิหารนะครับ ก็เลยมีการจอดพักเพื่อที่จะให้ทางพระคุณเจ้าได้ฉันภัตตาหารเพลกันที่นี่นะครับพอฉันเสร็จแล้วเราก็จะเดินทางขึ้นไปต่อครับโดยรถคันเดิม
ไวเมทเขาใหญ่
เหล็กเขาใหญ่มากเลยหนานะ
หนาคือมันต้องแข็งแรงคอนกรีตเสริมเหล็กนะ
ใช่
ซึ่งขณะที่เรากำลังเดินทางบนรถเช่าบริการนั้น
เหล็กมันจะเริ่มเหลือเยอะเนาะ
หน่วยงาน ได้กำลังดำเนินการทำถนน ให้พร้อมอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับนักท่องเที่ยวอยู่พอดีด้วย
ครับตอนนี้ก็คือเราลงจากรถ มาส่งถึงที่ที่เขารับส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็คือจะเดินขึ้นไปอีกนะครับ ก็พอสมควรอยู่นะครับ
ซึ่งการเข้าชมตัวปราสาทเขาพระวิหารนั้น
ถ่ายมองกล้อง คนที่ถ่ายกล้องสวยเลย
เรา
เขาจะมอง
ในฐานะที่เป็นนักท่องเที่ยวนั้นต้องเคารพกติกาและต้องระมัดระวังพิเศษในเรื่องของการสื่อสาร
จุดนี้ที่เรามาถึงนี้
การนำเสนอในเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม
เรียกว่า บันได
และรับฟังข้อมูลข้อห้ามระเบียบปฏิบัติอย่างเข้าใจ
ข้างหน้าปราสาทนะครับ
โดยมีไกด์ชาวกัมพูชาให้ความ
ความยาว
บอกเรื่องงบประมาณตรงนี้เป็นของประเทศไหนให้มาบูรณะ
รู้อย่างใกล้ชิด เกี่ยวกับข้อมูลที่มีอย่างเข้าใจและเป็นกันเองด้วย
ครับ ปัจจุบันนี้ปราสาทเขาพระวิหาร มี3ประเทศช่วยในการ บูรณะครับผมที่ พังที่ ถล่มนี้ก็มี USA ประเทศอเมริกาช่วยบรรดาอยู่ข้างหน้านี่มียาว111 เมตรนี่และข้างหน้าที่เรามองเห็นซุ้มประตูข้างเล็กไม่เรียกว่าคูประวิหารนี้ อยู่ในงบของประเทศอินเดีย ครับผมแล้วผ่านไปชั้นที่สีเคลื่อนไปถึงยอดปรางประธานในประเทศจีน ครับผมเราปัจจุบันนี้มี3ประเทศและช่วยครับผมปรับปรุง ช่วย ยูเนสโกติดเชื่อมโยงจากจังหวัด ในประเทศลาวไปถึงจังหวัดนครราชครับผมจังหวัดนครราชในประเทศไทย แต่ก็มีชายแดน ครับผมชายแดนทางบก ประเทศกัมพูชากับประเทศไทยนี้ ยาว ลอยข้างบนคือเขาพนมดงรักประมาณ300 กิโลเมตรครับ
ซึ่งในตัวปราสาทเขาพระวิหารนั้น พอขึ้นไปด้านบน เราก็จะสามารถมองเห็นผาหมออีแดงที่ฝั่งอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษของไทยเรา
ครับตอนนี้บรรยากาศจากที่เราขึ้นมาตอนเช้ารู้สึกว่ามีอากาศความร้อนพอสมควรนะครับ พอมาถึงปุ๊บ เดินลงมาได้สักพักหนึ่งตอนนี้ฝนโปรยปลายลงมาแล้วครับ ซึ่งด้านหลังนี้ ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่ง ซ้ายมือผมไปฝั่งโน้นนะครับ ที่เห็นยอด เล็กๆ ฝั่งโน้นนะครับ ก็คือ ผาหมออีแดงนะครับนั่นคือศาลาผาหมออีแดงอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษที่ ประเทศไทยเราได้ใช้ ตรงนั้นในการท่องเที่ยวเพื่อที่จะมาชมตัวปราสาทที่นี่เองนะครับ นี่ด้านหน้าครับ ตรงนี้ในอนาคตเห็นว่าจะมีการปิดไม่ให้นักท่องเที่ยวเดินผ่านเข้ามาได้ จะมีให้ผ่านเฉพาะในสะพานไม้เท่านั้นนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปสู่ข้างบนครับ
อาจจะเห็นว่าเขาพระวิหารถึงแม้ว่าจะมีความผุพังไปบ้างแต่ความสวยงามก็ยังมีอยู่เป็นคุณค่าที่เราควรจะอนุรักษ์ไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูวันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้อย่างมากมาย และได้ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างบ้านพี่เมืองน้องของเราระหว่างประเทศไทยกับ ประเทศกัมพูชาซึ่งเป็นประเทศที่ ติดกัน เราทำมาค้าขายด้วยกันแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกัน
และปราสาทโดนทาง
เราอยู่ร่วมกันยังมีความสุข
ก่อนจะเข้าไปถึง
บรรยากาศตอนนี้นะครับก็หลังจากฝนตกก็จะมีนะครับบรรยากาศที่เย็นสดชื่นสบายนะครับ
ยอดปรางประธานต้องบาย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นบนสุดของ เขาพระวิหารนะครับ ซึ่งเป็นที่ ประดิษฐ์นะครับศิวลึงนะครับ ที่เอาไว้บูชาในสมัยแต่ก่อนนะครับ พบกับความอัศจรรย์นะครับของสิ่งก่อสร้างนะครับ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าคนสมัยแต่ก่อน ซึ่งไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับ จะสามารถ สรรสร้างนะครับ สิ่งที่มีความสวยงามและคงทนอยู่ถึงปัจจุบันได้
สนุกแล้วตื่นเต้นทุกการเดินทางเลยค่ะ ตั้งแต่การเดินทางดูถนนหนทางวิวทิวทัศน์แล้วก็ภาพปราสาทที่ได้กำลังได้รับการบูรณะตอนนี้ค่ะ ดูแล้วหากมีพิธีกรรมจะเป็นอะไรที่ดูศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ ในการเดินทางครั้งนี้ค่ะ ก็อยากให้ผู้ที่ยังไม่มีโอกาสได้มาเที่ยวมาศึกษาดูค่ะ มาดู ประติมากรรมดูลักษณะการบูรณะดูการเปลี่ยนแปลง แล้วก็ดูการร่วมมือของนานาประเทศที่ให้งบในการบูรณะครั้งนี้ค่ะ
วันนี้ได้มาศึกษา สถานที่ประวัติศาสตร์เขาพระวิหาร ประเทศกัมพูชาครับ ก็ เป็นครั้งแรกที่ได้มาก็ ตื่นเต้นพอสมควร คือในชีวิตนี้ได้มาเห็นเขาพระวิหารก็ถือว่าเป็นบุญตาบุญใจเป็นบุญอันใหญ่หลวงแล้ว ไม่เคยมาได้ยินแต่เขาว่าเขาพระวิหาร
การเดินทางในครั้งนี้ ได้รับการอำนวยความสะดวกอย่างดียิ่ง ในการประสานงานและนำคณะเดินทางศึกษาเรียนรู้ จาก ศูนย์ประสานงานเพื่อความมั่นคงไทยกัมพูชาประจำอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ
มีทั้งพระครูอาจารย์ได้มาท่องเที่ยว ในส่วนของปราสาทพระวิหารจังหวัดพระวิหารของกัมพูชาครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่สำคัญเป็นประวัติศาสตร์ที่สำคัญของทั้งไทยกัมพูชาครับแล้วก็วันนี้มีความยินดีอย่างยิ่งแล้วก็ฝนตกวันนี้ครับแต่ว่าพวกเราก็ยังสู้กันอยู่นะครับอยากไปใช้โอกาสที่สำคัญสักครั้งหนึ่งนะครับในการหาความรู้หาประสบการณ์ ในพื้นที่ที่ค่อนข้างมีความสำคัญระดับโลกแล้วก็ระดับพื้นที่ของไทยกัมพูชาด้วยครับวันนี้
สำหรับอาตมาภาพในนามของ หลักสูตรรัฐประศาสนศาสตร์บัณฑิตที่ได้นำนิสิตส่วนหนึ่งมาก็ขอขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่าน
แม้ยุคสมัยที่เปลี่ยนไป แต่ มรดกโลกอย่างปราสาทเขาพระวิหาร ราชอาณาจักรกัมพูชาแห่งนี้ ก็ยังคงเป็นห้องเรียนใบใหญ่ ที่ให้เรา ผองมวลมนุษยชาติได้เรียนรู้ร่วมกัน มาชื่นชมความอลังการและเรียนรู้อย่างเข้าใจ ให้เกียรติรักษาไว้ซึ่งความงดงามซึ่งกันและกัน เช่นกับการเรียนรู้ของนิสิตมหาวิทยาลัยสงฆ์วิทยาเขตสุรินทร์ในครั้งนี้ครับ แล้วพบกันใหม่กับคนชายแดนใน EP ต่อไป สวัสดีครับ